ฝากกดติดตามแล้วตามด้วยกระดิ่งครับ ครับผมมือนี้หนึ่งปลาย้อนครับ ปลาเสียมปลาย้อนปลาเสียมครับนะครับ แซ่บๆน้องกันพี่น้องมามามา ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องจักหน่อยกันครับ ปลาย้อนกับเขากล้องครับ ครับ ลวกดอก ต้นหอม
งามบกบวบไอ้ดอกบกต้นอันหมกบวบ
บักบวบ
บวบ
ลวกบักบวบต้นหอมครับ แล้วก็
ปลาย้อนกับปลาเสื่อม
อีอย่างนี้ส้ม
สมเนี่ย
ส้มเนื้อครับซื้อน้ำปลาเดือน แก้วครับมาพี่น้องมาบัดนี้มา
มาใส่กัน
ตอนนี้ก็สั่งอุดประท่านสวัสดีอยู่ครับสวัสดีก่อนครับ นอนเพิ่งตื่นพี่น้อง นอนตื่นขึ้นก็ เมียห้องมาไทย YouTube ก็ <laughs> ครับ ปลาปลาปลาย้อนปลาย้อนครับปลาเนื้ออ่อนพี่น้องปลาเนื้ออ่อนแซ่บๆเห็นบ่ครับ ชิมก่อน มาเด้อไทยเอ้ยมาเด้อไพศาลเอ้ย ปลาย้อนครับ อืมคือแซ่บแซ่บเนาะ
ใช่ปะมักได้พอดีปะ
อืม พอดีครับ มาพี่น้องมา พอดีที่ไหนเหรอ
อืมหาบล่าง
ตาบ่ล่าง พอดีเลย
นี่จ้า
ครับ มาพี่น้อง
ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม
ปลาเสียม สมเนื้อ ครับ สมเนื้อก็แซ่บพี่น้อง อืมเราเห็นสมแซ่บเนาะ แต่อุ้ยมากินข้าวเหนียวกินข้าว กล้องมัน จะคือเอาตัวแก้วไปไกลฮะ ครับ
เริ่มหนาวแล้ว
ใส่ หนาวอีกเลยพี่น้อง ใส่บวบ บวบบวบ อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ เขาท่าอยู่ มามา ครับ แซ่บ อืม ปลาย้อนปลาเนื้ออ่อนครับซื้อมาหนึ่ง แซ่บอยู่เลยพี่น้อง กินเขามันต้องกินมือเนาะมันก็แซ่บเนาะ หนึ่งพัก สมงัว ครับ มา เอฟ ซี แซ่บสมงัวเขาเฮ็ด เราเฮ็ดเสสมแซ่บแซ่บเขา
หมดดิบก่อน
ฮะ
หมดเนื้อดิบก่อน
ครับ ร้อยหกตื่นพี่น้อง มันคืออะไรกันวะ
ได้สุดอ่ะ ฟอง
เอากล้องพี่น้อง
หึ
เดี๋ยว พักนี่ต้ม กะหล่ำนี่หนึ่งกินที่ซื้อกระแสบแล้วนะเนี่ยนะ ครับ เอฟ ซี จำเจียว ครับ หวาน แซ่บ มันมันเลยครับปลาเนี่ยปลายอน แซ่บ แพงครับพี่น้อง โลนึงประมาณสองร้อยกว่าวันเนี่ย ครับ ดอกผักบัวครับ นี่ครับ ใส่กับดอกผักบัวเลยพี่น้อง มามันกับไรโอ้ กินข้างนอก แรงว่าจะเท้า ใช่แท้ ปลาในก้างบ่ค่อยมีครับ
มาบ้างปะ มาเนี่ย
แซ่บพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ Subscribe ครับ ตามด้วยกระดิ่งพี่น้อง จริงๆแล้วว่าจะบ่กินส้มดิบด้วยอัน ประเดี๋ยวมันมาขายให้เพราะว่าโควิดเนาะช่วงนี้เนาะ นี่รณรงค์มากินดิบแต่ว่าก็กินที่เราแล้วนะ ครับ จับเขาสวยๆ ขอลำคำยังไง
หวาน
หวาน
กำลัง
หมดขึ้นมาจอกล่องหรอปะ กินกระลำครับไม่ใหญ่เลยครับ ครับ คำใหญ่เลยเข้าปากกับลม ลวกบวบครับ โอ้แซ่บพี่น้องกินผักกินมื้อเช้า อันนี้ปลาเสี่ยมครับเนี่ย แต่คูณเดียวกันก็ปลาข้าวปลาเนื้ออ่อนปลาเสี่ยม โลจะบาทสองร้อยกว่าบาทบ่แม่นบ่ครับ นี่ครับสองร้อยแปดสิบครับเนี่ย นี่เอเราอยากกินปลาเสี่ยมนะ ปลาเสี่ยมปลาแซ่บต่อปลาย้อน ปลาเสี่ยมนี่เนื้อมันจะแข็งอยู่ครับ ปลาย้อนตัวนี้ครับดูปลาย้อน นี่ครับ สมเนื้อ พี่น้อง มีพริกมีพริก ใส่ครับใหญ่ๆเลย นี่เขาห้องกินมือเนาะกินแบบโบราณ ขายยังอีกเนาะ บวบจำเจียว บวบจำเจียว มาพี่น้อง กูอยู่เมืองนอกเมืองหน้ากันเลย กูอยู่ทางไกลทางไกล โอ้หมดมาจอก กล่อง
มือเปื้อน
เนี่ย
มือสกปรกกับใบบายกอง
เออมันไม่เห็นทางอยู่นี่บ่ กินมือ ครับ แซ่บพี่น้องกินแบบสิ ไม่ต้องไปใส่ซ่อน แต่ว่าถ้าไปกินข้างนอกต้องใส่ซ่อนนะครับ
ไปอยู่บ่เขา
บ่พอแล้ว ถ้าไปกินนอกบ้านต้องใส่ซ่อนใส่ซ่อม กินแบบโบราณนะ ครับ แซ่บพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่องอุดครับ แซ่บพี่น้อง หมดมาจ่อกล่องพี่น้องเอ้ย ผักมันแซ่บนะ กินผักโซ่พี่ เอฟ ซี มาหน้าไป ครับ นะครับ แซ่บ ต้องจำเคี้ยวบักบักนาวพร้อมเนาะ พี่น้อง เคี้ยวบักนาว น้ำจิ้ม ครับ อร่อย แซ่บเด้อพี่น้องมาเด้อ ครับ มีปลาอีกตัว หนึ่งดีๆใส่ผักอีตู ปวดจับเลยว่ะ มันไม่เห็นทางเท่นี่ผมบ่นี่ครับเนี่ย
อืม พอกินนะ
ฮะ
พอกินนะ คำหนึ่ง
เอากินคำหนึ่ง เอากินคำหนึ่งมาใส่ครับ
เดี๋ยวขอคำหนึ่ง
สู้ เอฟ ซี เนี่ยเป็นยัง
อืม
บ่สู้กันครับบ่ได้อาบน้ำ ซาผมบ่ได้เลย กินอย่างเดียวผมอ่ะ กินยังได้ก็ได้กินตัวกินได้เงินเนาะ <laughs> ครับ หมด เรื่องหมดจอกล้อง มันอยู่ในทางอยู่นี่บ่ แซ่บ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่างอุดเนาะพี่น้อง <coughs> กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเฮ็ดคลิป ผู้ใดมักก็เบิ่งผู้ใดบ่มักก็ เปิดผ่านเนาะ บ่ได้บังคับผู้ใดเบิ่งครับ ครับ ช่างอุดไปแล้วครับผมสวัสดีครับ